ผู้การสุรินทร์พัฒนาหน่วยงานภูธรจังหวัดสุรินทร์อย่างต่อเนื่องตั้งแต่เข้ารับตำแหน่ง พลตำรวจตรีสุคนธ์ ศรีอรุณ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ นำข้าราชการตำรวจในสังกัดพัฒนาหน่วย โดยมีการปรับปรุงภูมิทัศน์และพื้นที่บริเวณคลังพัสดุตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ โดยได้ให้คำแนะนำในการเก็บรักษาพัสดุแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจงานส่งกำลังบำรุง กำชับการปฏิบัติในการเก็บรักษาอาวุธปืน และให้ตรวจสอบวัสดุครุภัณฑ์ หากพบชำรุดเสียหายหรือเสื่อมสภาพ ให้ทำจำหน่ายหรือทำลายให้ถูกต้องตามระเบียบของทางราชการ พร้อมเดินหน้าบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างมวลชนป้องกันเหตุอาชญากรรมทุกประเภท ทั้งยาเสพติด กลุ่มเป้าหมายรถซิ่ง อาวุธปืน รวมถึงการป้องกันแก๊งลักขโมยข้าวที่เกษตรกรตากเอาไว้ในช่วงนี้ ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ทั้ง 33 สถานี ใน 17 อำเภอ ให้กำลังพลเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกแห่ง สายตรวจ ตำรวจมวลชนสัมพันธ์ เข้าถึงประชาชนเพื่อรับทราบปัญหาในพื้นที่อย่างแท้จริง อัศววัฒน์ พัดทองกนก จังหวัดสุรินทร์รายงาน